สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาลอง เลื่อยนะครับ ตัวนี้ CS 1700 จะมาลองตัวนี้ เลื่อย 5,200 แปลง 5,800 ช้างแดงครับตัวนี้ จากปีที่แล้ว เรา ไม่ได้ใช้งานต่อเนื่องครับ เปลี่ยนเป็นลานดึงเบาครับ ดึงง่ายครับ <coughs> ถ้าเป็นลานดึงหนักจะหนักครับ แล้วก็มาแนะนำอุปกรณ์ประจำเครื่องครับวันนี้แล้วก็จะไปลองตัดไม้ครับ มีอะไรบ้าง สำหรับ การ ออกไปตัดไม้แต่ละครั้งของผม ที่ขาดไม่ได้อันดับหนึ่งครับคือแว่นตา ได้จากร้าน 20 นะครับตัวนี้ สำหรับมือใหม่มือเก่าก็ใช้ดีครับตอนนี้ ถ้าไม่มีคือเศษ มือใหม่นี่คือมือใหม่นี่ควรต้องมีครับตอนนี้เพราะว่าเศษ ขี้เลื่อยนี่ เข้าตาเร็วมากครับสำหรับมือใหม่ 2ถุงมือครับ นี่ที่เราจะเอาไปด้วยทุกครั้งนะครับ 3ครับ ตัวนี้เป็นบล็อก ไว้ขันหัวเทียนแล้วก็ น็อตบาร์ครับตัวนี้ เวลาเราออก ใช้งานต้องมีครับตัวนี้ต้องไปด้วยเวลาโซ่ตก ก็ต้องได้ไขแล้วก็ได้ใช้ประจำครับ <coughs> กี่อย่างนะ1 2 3 4 4ก็ตะไบครับ เวลา คมหมดแล้วก็ใช้ตัวนี้ครับตะไบตัวนี้ ใช้ดีครับตัวนี้ ปรับตั้งองศาได้มีองศาบอกครับ คมถ้า รับคมดีๆเหมือนโซ่ใหม่เลยนะครับตัวนี้ นี่ครับอุปกรณ์หลักๆแล้วก็ขาดไม่ได้ครับอีกหนึ่งตัวคือเป็นไขควงจูน ตัวนี้มันเป็นไขควงเช็คไฟนะครับเอามาให้ดูเฉยๆไขควงจูนจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ครับผม อุปกรณ์คร่าวๆก่อนที่เราจะออกงานก็มีประมาณเท่านี้ แล้วก็จะมาเปลี่ยนบาร์ครับ จากตัวเล็กจะไปใส่ตัว 5,800 ช้างแดงครับ แต่ก่อนเป็น เลื่อย 5,200 นะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนข้อเบี่ยงใหม่แล้วก็อัพเสื้อใหม่เป็นเสื้อ 5,800 ครับ ก็มา เปลี่ยนด้วยกันครับ ก็ ถุงมือครับถ้ามันดำๆนี้ เราใส่ถุงมือไปเลยจะได้มือไม่ดำ ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์ 13 นะครับ บางทีถ้าน็อตมันหายหรืออะไร ก็สามารถใช้น็อต เบอร์ 12 ทั่วไปได้ครับ แต่ว่าเครื่องมือตัวนี้มันจะเป็นบล็อกเบอร์ 13 ต้องหาเครื่องมือมาไว้สำหรับ ไขพิเศษถ้าเราจะใช้น็อตเบอร์ 12 นะครับ ก่อน ไขออกก็ไม่ยากครับก็ดึงออกเลย นี้ก็ ทำความสะอาดออกครับ อย่าให้รูน้ำมันตันนะครับ รูตรงนี้ แล้วก็รูตรงนี้ ต้องไม่ให้ตันเลยนะครับ สำหรับเครื่องมือถ้าจะให้ดีก็หาพวกเหล็ก อะไรล่ะ ไว้ เซาะร่องพวกนี้เลยครับ ให้มันสะอาด เป็นพวกใบ ตัดเหล็กก็ได้ครับ ตัวนี้คือผมไม่ได้เอาใบตัดเหล็กมาด้วย ใช้คัตเตอร์ไปก่อน ประมาณนี้ ถอดขอบบาร์ ตัวนี้คือเราปลดล็อกทุกอย่างออกแล้วนะครับ ตัวตั้งโซ่ก็ไม่มีเลย เราจะใช้แต่น็อต2ตัวนี้ยึด หนีบเข้าครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ <coughs> ใส่โซ่ พยายามใส่ให้มันตรงร่องนะครับ ไม่เอ่ย ร่องสเตอร์ครับ ถ้าไม่ตรงร่องมันก็ โซ่มันจะไม่วิ่งนะครับ ลองหมุนขยับโซ่ดูครับ แล้วก็มาดู ตรงสเตอร์ครับว่ามันเข้าดีไหมโซ่ เข้าดีแล้วก็ ไขเลยครับ ไปลองด้วยกันครับเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้จอดทิ้งไว้ข้ามปีแล้วครับ จะลองออกงานดูจะเป็นหมูเป็นจ่า ไอ้พวกจูนก็ไม่ได้เอามาด้วย เดี๋ยวลองเบื้องต้นนะครับอยู่บ้าน แต่ตอนใช้งานจริงบางทีมันต้องได้จูนใหม่ครับ เอาพอตึงมือพอนะครับ มาดูน้ำมัน ตัวนี้เป็นน้ำมันเก่านะครับ น้ำมันเครื่องเก่า ก็เติม ข้างหน้าครับสำหรับเลื่อยรุ่นนี้ เลื่อย 5,200 5,800 เติม ถังข้างหน้าครับ ตัวนี้กรองไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นน้ำมันเก่าแต่เรากรองไว้แล้ว กรองแล้วก็ใส่ กระป๋องไว้ เวลาใช้งานก็เทลงเลยครับ เราก็ลองแล้วครับ เหลือไม่เยอะ ตัวนี้ก็ผสมมาแล้วครับ ตัวนี้95นะครับ <coughs> ผสมกับน้ำมัน 2T เป็นสีเขียว ปกติมันจะเป็นสีเหลือง เจอน้ำมัน 2T เข้าไปก็เลยเป็นสีเขียว ไปลองด้วยกัน เป็นหมูเป็นจ่า เตาเผาเล็กครับ ลองไม้ มาลองท่อนใหญ่เลย เดี๋ยวลองติดเครื่องก่อนครับไม่รู้มันจะติดหรือเปล่า แต่ลองอยู่บ้านมันติดอยู่ เปิดสวิตช์ เดียวติด ก่อนออกงานเราต้องวอร์มเครื่องให้เครื่องมันอุ่นเครื่องก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เครื่องมันสึกหรอ เร็วนะครับ เดี๋ยววอร์มก่อนสักครู่เดี๋ยวตัดให้ดูครับ โอเคครับ ก่อนออกงานเราต้องลองน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับว่ามันออกดีไหม แต่ตัวนี้ จะลองให้ดูครับ มันต้องเป็นเส้นเลยนะครับ โอเคครับเห็นไหมครับ3เส้นออกดีครับ ลุยครับคราวนี้ลองดู ตัวนี้ไม้แห้งครับกระถินนรงค์ แข็งมากไม้ตัวนี้ เดี๋ยวลองแบบตัด ซอฟๆเบาๆไปเรื่อยๆครับ ช้าเกิน เดี๋ยวลองตัดแบบคนแก่ดูครับ ตัดแบบถนอมเครื่องครับ ไม่ใช้รอบสูงดู <coughs> ตัดแบบเรื่อยๆไปเรื่อยๆประมาณนี้ อัตราการเร่งเป็นยังไงบ้าง เปลี่ยนมุมดู ตัดแบบคนแก่คนแก่ส่วนมากจะลงแบบนี้คือไป เนี่ยเครื่องร้อนแล้วลอง แบบจะจัดแบบวัยรุ่นจัด บ้าพลัง ให้ดู ลองดูครับ ง่ายครับ โอเคจอดข้ามปีก็ยังใช้งานได้ดีครับ สำหรับ ตัวนี้ครับช้างแดง 5800 นี่ก็ไม่ได้ล้างคาบูครับ จอดทิ้งไว้ ข้ามปีแล้วก็มาติดเครื่อง ติดเครื่องแล้วก็ มาลองเครื่องเลยครับ ยังไม่ได้ปรับจูนคาบูอะไรตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าตอนติดเครื่องใหม่ๆก็ อยากรวนนิดหน่อยครับ พอเราเร่งๆไปผ้าปั๊มมันทำงานปกติมันก็ใช้งาน ได้ดีเหมือนเดิมครับ โอเคขอบคุณครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ